ทำไมมี เอส สิบหก บินมาแถวนี้ล่ะ อ้าว มันทิ้งเจ้าสัตว์ประหลาดมาด้วยอ่ะ โอ้ยมีตัวอะไรบ้างเนี่ย มันคืออะไรอ่ะไดโนเสาร์อย่าวิ่งเข้าไปไดโนเสาร์อย่าเพิ่งวิ่งเข้าไป เฮ้ย แปลงไดโนเสาร์เราเหรอ กลายเป็นสัตว์อ่ะยีราฟช้างมาช่วยซะแล้ว โอ้ นางฟ้ามาช่วยเราแล้ว
ณชามาแล้วค่ะ
อ่าสวัสดี อันนี้คือฟาร์มไดโนเสาร์ของพวกเราอ่าดูสิ มีไดโนเสาร์มากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นไทรเซราทอปส์ แรปเตอร์ แล้วก็แองกิโนซอรัสที่มีกระบองที่หางนะ เป็นไง เจ้าทีเร็กก็มานะกำลังออกไข่เลย เนี่ย ลูก baby ทีเร็กกำลังจะออกไข่นะ ดูแม่มันอะ เจ้าหวงไข่มากเลยนะทุกคน ดูสิ มีความสุขใหญ่เลย นั่นไง หลับไปซะแล้วเจ้าทีเร็ก เฮ้ย ทำไมมี เอส สิบหก บินมาแถวนี้ล่ะ อ้าว มันทิ้งเจ้าสัตว์ประหลาดมาด้วยอ่ะ โอ้ยมีตัวอะไรบ้างเนี่ย โอ้โห ไก่เหลือง ดอกไม้กินคน อันนี้อะไรเนี่ย เอ้ย ปลาอะไรมันร้องรำทำเพลงเฮ้ย มีสัตว์ประหลาดกรงเล็กแหลมคมด้วยทุกคนตัวอะไรอ่ะ อ้าว ไดโนเสาร์แตกตื่น วิ่งหนีกันใหญ่เลย อย่าวิ่งไปไหน อย่าวิ่งไปไหนไดโนเสาร์ เดี๋ยวจะปกป้องเอง อย่าเพิ่งวิ่งไป ดูสิน่ะไดโนเสาร์บินได้อะยังบินหนีเลยอะทุกคน โอ้โห ร้องคำรามกันใหญ่เลยอะสงสัยตกใจนะ อ้าว เอส สิบหก มันบินมาอีกแล้วอ่ะ เอ๊ะ คราวนี้ทิ้งอะไรมา มันคืออะไรอ่ะไดโนเสาร์อย่าวิ่งเข้าไปไดโนเสาร์อย่าเพิ่งวิ่งเข้าไป เฮ้ย แปลงไดโนเสาร์เราเหรอ กลายเป็นสัตว์อ่ะยีราฟช้าง เป็ด สิงโต มีนกด้วยเนี่ย เฮ้ย ทำไมมันเอาไดโนเสาร์เราอ่ะ แปลงร่างเป็นสัตว์ล่ะ สัตว์ป่าซะด้วยนะ นี่ไง มันแปลงเป็นช้าง สิงโต ยีราฟ เป็ด เอ้ย ทำไมไก่ตัวใหญ่ขนาดเนี้ย โอ้โห หมีแพนด้า หมีแพนด้าตัวใหญ่กว่าช้างอีกนะ มาแล้วเจ้าสัตว์ประหลาดมันมาแล้วอ่ะ สงสัย มันจะจับสัตว์พวกนี้กินแน่ๆเลยเพราะว่าไดโนเสาร์มันตัวใหญ่เกินไปกินไม่ได้นะ นั่นไง ไอ้กรงเล็บแหลมคมอ่ะมันขวักมือเรียกใหญ่แล้วน่ะ อ๋อไอรอนแมนมาช่วยเราแล้วทุกคน โอ้โห ปล่อยลำแสงไปเลยไอรอนแมน เป็นยังไงล่ะร้องเสียงหลงเลย เอ๊ะ ดูไม่เป็นไรเลยอ่ะ เจออีกชุดหนึ่งเข้าไป เอ๊ะทำไมมันไม่เป็นอะไรเลยล่ะ ลิงจะจัดการเองเลยใช่ไหม เอ้า ดูมันยังแข็งแรงอยู่เลยอ่ะ เอ๊ะสงสัยต้องให้อีกคนนึงมาช่วยซะแล้ว โอ้ นางฟ้ามาช่วยเราแล้ว โอ้ความรุนแรงใช้ไม่ได้สงสัยต้องใช้เวทมนต์นะ โอ้โหเวทมนต์ก็ระเบิดหายไปเลยเหมือนกันนะเนี่ย เย้ชนะแล้ว เย้เอาละพี่นางฟ้าไล่เวทมนต์ย้อนกลับนะครับ ทำให้ไดโนเสาร์ที่ถูกแปลงร่างเป็นสัตว์ป่ากลับมาเป็นไดโนเสาร์เหมือนเดิมแล้ว เวทมนต์ย้อนคืน เย้พี่นางฟ้ามาช่วยทำลายเครื่องแปลงไดโนเสาร์หน่อยสิ นั่นไง ระเบิดหายไปเลยไหม เย้หายไปแล้วนะ ต่อไปนี้ไดโนเสาร์ก็ไม่ต้องกลัวแล้วนะ แต่ว่าถ้ามีอะไรอย่าเพิ่งแตกตื่นนะเจ้าไดโนเสาร์วิ่งไปวิ่งมาเข้าเครื่องวับ แปลงร่างเป็นสัตว์ ป่าเฉยเลยนะ โอเค ไม่ต้องกลัวแล้วนะเจ้าไดโนเสาร์ โอเค หล่ำลากันด้วยไดโนเสาร์ทีเล็กร้องคำรามนะครับอย่าลืมกดติดตามให้ช่องของเราเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยไปแล้วนะสวัสดีอ้าวทีเล็กหลับอีกแล้ว